ครับก็ขอสวัสดีครับวันที่สิบเจ็ดนะครับช่วงบ่ายๆวันนี้ก็ย้ายมาอีกแปลงละ แปลงนี้ก็ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับ มันถ่ายมือเดียวก็ลำบากหน่อยเนาะ นี่ครับ ที่ถ่ายดู น้ำเยอะไหมเยอะนะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูว่ามีฟางไหม ผมนั่งย่ำได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะย่ำไม่ได้นี่ครับนี่ครับน้ำเยอะนะบอกก่อน แต่ปกติที่ย่ำกันก็จะมีน้ำน้อย ชุดนี้ย่ำได้ครับโน่น ตัวแรงครับ อ่านี้ อ่า เอ็น ที สิบหก ของนกนะครับอันนี้ของนก อ่านี้ตัวใหม่ล่าสุดของมุยเล้งอ่าตัวนี้ตัวใหม่ของมุยเล้งนะครับเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่ อ่า อ่าโชว์กันแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ของอันนี้ของกระทิงแดงนะครับ เอส เค เครื่อง แซด ที ร้อยห้าห้า อันนี้ตามผมมาก็ อ่า แซด ที น่าจะเป็นร้อยสี่นะครับ ผมลืมไปแล้วของพี่เขาอ่ะ เป็นตัว ของนก เอ็น ดี สิบหกอันนี้กลุ่มเดิมนะ ก็วิ่งนะครับไม่ใช่ไม่วิ่ง ถ้า เป็นกลุ่มนั่งน่าจะ ปี๊ดกว่านี้ เพราะคราวที่แล้วพี่เขาย่ำไม่ได้เขาใช้กลุ่มตัวนี้ครับเขาย่ำไม่ได้ ไฟที่แล้วที่ก่อนจะเกี่ยวไฟนี้นะครับพี่เขาย่ำไม่ได้ก็เลยบอกให้แกไปเอากลุ่มนั่งของ ของน้อยคนนึงโน่นโน่นไอ้หมวกเหลืองไกลๆนะครับ มาย่ำวิ่งดีครับโอ้ไปแบบปรี๊ดเลย อันนี้ก็ขับมือเดียวเนาะ เดี๋ยวถ่ายดูนี่ครับน้ำเฉาะอย่างนี้เลยน้ำอ่ะเดี๋ยวจะเอาขุบนั่งย่ำให้ดูว่าฟางมีไหม อ๋อตัวนู้นกำลังมาครับโน่นตัวอีกคันนึงก็อันนู้นหนึ่งสี่หนึ่ง ของนกนะครับ ไปเอาขุบนั่งมาเอาอีเหินไปเก็บ นี่ครับน้ำแบบบานเลย นี่น้ำโคตรเยอะ เดี๋ยวย่ำให้ดูทำยังไงไม่ให้มีฟางมีครับมัน มันก็ไม่น่าเกลียดเกินเพราะน้ำมันก็เยอะเนาะถ้าน้ำไม่เยอะมันจะฟางมันจะเอี่ยมกว่านี้ อ่าเดี๋ยวถ่ายดูใหม่นะครับ อ่าแค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ เจอกัน ใกล้จะเสร็จแล้วกัน